สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Hi News ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ กลับมาติดตามประเด็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่เหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่เดือนที่ 2 ของปี 2562 เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญในหลาย ๆ เทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในอีกประมาณ 1-2 วันนี้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงวันแห่งความรักที่จะเริ่มต้นเข้าสู่เทศกาลแห่งความรักหลายคนบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุข ฉะนั้นก็ขอให้เป็นเดือนแห่งความสุขของทุกๆ คนด้วยละกันค่ะ ส่วนข่าวสารแรกวันนี้คุณผู้ชมคะไปติดตามกันสำหรับประเด็นเรื่องของปี่พาทย์การเมืองค่ะ ที่บอกว่ากำลังเข้มข้นนะคะ โดยเฉพาะการประกาศเรื่องของผู้ที่จะลงชิงเก้าอี้ ในนามตัวแทนของพรรคต่างๆ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็มีการขนนะคะผู้ที่จะลงชิงเก้าอี้สสในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งเป็นในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ เมื่อวานนี้มีการนำตัว 50 ขุนพลว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง 50 เขตเลือกตั้ง ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ ซึ่งทางด้านของตัวแทนพรรคบอกว่ามั่นใจนะคะว่าจะมีโอกาสทุกเขตโดยการประกาศว่าต้องการเสียงนะคะ 2 ล้านเสียง จากทั้งหมด 5 ล้าน3แสนเสียงในพื้นที่ภาคใต้ โดยเป้าหมายก็คือการเปลี่ยนแปลงภาคใต้ให้เป็น 26 ปี แห่งความหลังที่ขาดโอกาสมาโดยตลอด นี่เป็นบรรยากาศที่โรงแรมบุรีศรีภูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ โดยทางด้านดร.สุวิทย์เมสินทรีรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พร้อมผู้บริหารของพรรคก็ลงพื้นที่เปิดตัวท่ามกลางสมาชิก และประชาชนที่มาร่วมให้กำลังใจเกือบ 2,000 คน ซึ่งดร.สุวิทย์เมสินทรีรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยค่ะว่าการประกาศตัวของผู้ที่จะลงชิงเก้าอี้ทั้ง 50 เขตเลือกตั้งของ 14 จังหวัดภาคใต้ พรรคพลังประชารัฐมีความหวังทุกเขต เนื่องจากได้มีการคัดสรรผู้สมัครมาอย่างเข้มข้น และต้องการเสียงในภาคใต้ 2 ล้านเสียง จากเสียงของพี่น้องประชาชนกว่า 5 ล้าน3แสนเสียง ซึ่งเป้าหมายของพรรคพลังประชารัฐก็คือการเปลี่ยนแปลงภาคใต้ให้เป็น 26 ปีแห่งความหลังที่ขาดโอกาสมาโดยตลอดและก็ยืนยันว่าจะมีการถอดเสาไฟฟ้าออกทั้งหมดพื้นที่ภาคใต้ครั้งนี้ บอกว่าประกาศรับรองพรรคอื่นๆมีหนาวอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันก็มีการประกาศนะคะว่าจะมีการชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป พร้อมกันนี้ได้มีการชูนโยบายในการสานต่อนะคะโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งสังคมประชารัฐ เศรษฐกิจประชารัฐ และสวัสดิการประชารัฐ ทั้ง 4 กลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุคนพิการ แรงงานและสตรีมีครรภ์ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะก็จะมีการเน้นเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และก็พื้นที่ทางการเกษตร โดยวางภายใต้กรอบการพัฒนา 4 ด้านก็คือ การพัฒนาการค้าประตูฝั่งตะวันตก การพัฒนาประตูสู่การท่องเที่ยวอ่าวไทยและอันดามัน รวมไปถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมฐานชีวภาพ และการแปรรูปการเกษตรมูลค่าสูง รวมไปถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งภายหลังการเปิดตัว 50 ผู้สมัครที่จะลงชิงเก้าอี้ใน 14 จังหวัดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ ดร.สุวิทย์ เมสินทรีรองหัวหน้าพรรคได้มีการเปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะ พร้อมกับเน้นย้ำว่าสำหรับบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐชัดเจนแล้วนะคะว่าตอนนี้มี 3 คนก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายอุตตมะสาวยายน และก็หัวหน้าพรรครวมไปถึงนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ซึ่งจะมีความชัดเจนในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นอกจากนี้ค่ะ ดร.สุวิทย์ยังได้มีการตอบโต้นะคะกรณีที่ได้มีสื่อมวลชนนะคะสอบถามเรื่องของการ กรณีว่าก๊อปปี้นโยบายบัตรคนจนของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเรื่องนี้ดร.สุวิทย์ค่ะได้มีการตอบโต้นะคะว่าเรื่องนี้เนี่ย นโยบายบัตรคนจนเป็นนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำได้จริงตรงกลุ่มเป้าหมายไม่ใช่การหาเสียงแล้วก็ไม่ได้พูดอย่างทำอย่างเหมือนกับบางพรรคการเมืองแล้วก็บอกว่าขอให้การหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นอย่างสร้างสรรค์และนี่คือเหตุผลที่พรรคพลังประชารัฐต้องการก้าวข้ามความขัดแย้งจากการเมืองเดิมๆของไทยเดี๋ยวเรามีเสียงการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ต่อสื่อมวลชนบางช่วงบางตอนลองไปฟังกันดูค่ะ
นี่คือสาระสำคัญนะครับว่าทำไมพรรคพลังประชารัฐจึงเกิดขึ้นเพื่อที่จะก้าวข้าม3สิ่งด้วยกันคือก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมืองนำไปสู่สังคมที่สงบสุข2คือก้าวข้ามความเหลื่อมล้ำนำมาสู่เรื่องของการขจัดความเหลื่อมล้ำผ่านเรื่องของบัตรประชารัฐผ่านเรื่องของที่เราจะดูแลนะครับ สุขภาพทั่วหน้าการศึกษาทั่วหน้ารายได้ทั่วหน้าที่เราจะจัดหาที่ทำกินนะครับที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้กับคนนะครับซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เหลือจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งที่เมื่อวานเราเริ่มรู้แล้วว่าเราพรรคพลังประชารัฐมีมตินะครับเสนอบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรค3ท่าน นะครับ ท่านแรกก็คือลุงตู่ของเรานี่เองท่านที่2ก็คือท่านหัวหน้าพรรคอุตมะของเราและท่านที่3นะครับก็คือท่านรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐ เราคัดสรร เราซีเรียส ถึงว่าใครควรจะเป็นผู้นำของประเทศ เพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์ตัวที่3ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วตอนนี้รายชื่อมี3ชื่อนี้อย่างแน่นอน หวังภาคใต้กี่เขตก่อนหน้านั้นมาผมก็หวังนะครับสัก10-20 เขตตอนนี้ผมว่าทั้ง50 เขตเลยนะ <laughs> นะผมบอกให้เลยว่าครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์ ครั้งนี้อะไรที่ติดอยู่บนเสาไฟฟ้าใช้ไม่ได้ นะ เพราะนั้น ขอท่านผู้อาวุโสอย่านอนใจ เราเอาแน่เพราะเรามุ่งมั่นเปลี่ยนประเทศไทย